จะกี่แต้มมันก็ชนะ
เดียว
จะแต้มเดียวหรือจะกี่แต้มมันก็ชนะ
ทำมาเปก
ใช่ไม่เป็นไรแพ้เกมแต่ว่าชนะใจก็พอแล้วมา
แล้วครับ
<laughs> เกมแรกเลยไหมเราไปเกมหนึ่งดีกว่า
ครับ
คือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเราก็จะให้ลูกทีมที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราจับ lucky draw มาแล้ว
ครับ
คนมาเตรียมตัว standby ครับทีมน้องมาร์คหมายเลข14หมายเลข22และหมายเลข48ครับทีมน้องมาร์คครับ
ได้เลยครับ
standby ฮะ14 22และ48ครับ3ท่านครับที่จะเล่นเกมและอยู่ทีมน้องมาร์ค และต่อไปทีมพี่จูหมายเลข38หมายเลข43และหมายเลข44ฮะโอ้โห โอ้โห
เลิศเลยแหละเลิศเลยแหละ
ที่สุดที่สุด
เลิศเลยแหละ
เลิศ เลิศมาก
เกมที่สองนี่เราเล่นอะไรกัน
เราจะเดี๋ยวให้เขาอธิบายมันจะซับซ้อนนิดนึงมันจะต้องมีการสัมผัสตัว มันจะมีการ
อ๋อ
เราบอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขารู้บางคนจะรู้กฎไม่เท่ากันเข้าใจไหม
แล้วเป่ายิงฉุบรอเลยไหม
เดี๋ยวพี่อธิบายกฎกติกาสักรอบหนึ่งก่อน
อธิบาย
ได้ครับ
อยากซื้อตัวใครไหมเหมือนแบบฟุตบอลไงเห็นลูกทีมว่าเก่งเหมือนซื้อตัว
ไม่เป็นไร
ลูกทีมผม perfect
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมมั่นใจในตัวเองครับ ล้อเล่นล้อเล่นมั่นใจในทุกคนมั่นใจในทุกคน
กฎกติกาเกมนี้เราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยเป่ายิงฉุบกันก่อนนะก็เหมือนแน่นอนครับกับทายท่า skin นี่คือเกมของเรานี่คือชื่อเกมนะทายท่า skin ก็คือใครเป่ายิงฉุบชนะก็แน่นอนจะเล่นก่อนหรือจะโยน
ครับ
สมมติถ้าเล่นก่อนเนี่ยนะครับวิธีการก็คือเราจะให้ทีมที่เล่นก่อนไปอยู่ข้างหลัง
สาธิตให้ผมสาธิตให้ครับยังไงนะครับ
สมมติทีมมาร์คเล่นก่อนใช่ไหมมาร์คไปอยู่ข้างหลังพี่จูชิดๆกันนิดนึงชิดๆกันนิดนึง
ชิดๆแล้วไงต่อ
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะให้มาร์คเลือกหมวดมันจะมีอยู่ทั้งหมด2หมวดนะฮะซึ่งหมวดผิวในฝันแล้วก็หมวดท่าทา skincare ท่าทา skincare สองหมวดนี้เลือกหมวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องใบ้คำที่มันเป็น keyword
ครับ
ให้กับลูกทีมของมาร์คเนี่ยทายให้ได้
สมมุตินะ
โดย
สมมุติว่ามาร์คเล่นคำว่าซักผ้า
สมมติอ่ะ
คุณเป็นหุ่นใช่ไหม
เนี่ยแต่พี่จูห้ามพูดห้ามอะไรเลยพี่มาร์คก็ต้องแบบนิ่งต้องทำแค่แบบหุ่นเชิดอย่างเดียวประมาณนี้นะ
ไม่ใช่
กินข้าวอ่ะกินข้าวยังไงกินข้าว
ข้าว
อ๋อ จุ่มแก้มจุ่มแก้ม
คำนี้ไม่มีคำนี้ไม่มี
เอาไม่มีหรอ
ไม่มี
โอเคได้แล้วแหละประมาณนี้นะ
ไอ
อะไรอ่ะ
เห็นดีแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
เห็นดีแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> ไม่เห็นเนาะ
เอาไหนบอกไม่เห็นไง
ทีไหมทีไหมอ้าวใครอยากเห็นจุ่มแก้มฝั่งนี้ส่งเสียงมาหน่อยแล้ว จุ่มแก้มฝั่งนี้ด้วยครับจุ่มแก้ม1 2 3จุ่มแก้ม
เอามาเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบมา
โอเค
นะครับ
อ่ะ
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอเค
เดี๋ยวว่า
จูจะเล่นก่อน
ผมเลือกก่อนเองผมเลือกก่อนเอง
เดี๋ยวให้มาร์คเดี๋ยวให้มาร์คมา
ผมเลือกก่อนเอง
อะไรเดี๋ยวให้มาร์คมาทำก่อน
นี่คุณชนะแล้วแต่ตาผมชนะบ้าง
อะไร
ผัดกันบ้าง
เล่นก่อน
แล้วได้กี่เกมนะแล้วได้กี่เกมนะ
เล่นก่อน
คือพี่เมื่อกี้พี่จูชนะใช่ไหมพี่จูจะเล่นก่อนหรือจะโยนให้น้องเล่น
ครับ โยนให้น้องเล่นครับ
โยนให้น้องเล่นพี่มาร์คอยู่ข้างหลังพี่มาร์คอยู่ข้างหลังใช่พี่มาร์คอยู่ข้างหลังพี่จูเราจะมีเวลาให้ทีมละ30วินะ30 วิ
เจ๊ผมทำท่าเอง
โอเคอ่ะโอเคสรุปเป็นทีมพี่มาร์คเล่นก่อนนะ
เล่นก่อน
พี่มาร์คทีมพี่มาร์คเนี่ยมีเวลา30วิต่อคนต่อคนนะต่อคนนะคือเอาง่ายๆเลย3คนเนี่ยสะสมคะแนนไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาวัดตอนท้ายว่าใครทายได้คำเยอะสุดประมาณนี้เลย
10 วิครับ ได้ครับ
มาร์คเลือกหมวดอะไร
มีอะไรบ้างนะครับ
หมวดผิวในฝันกับหมวดท่าทาสกินแคร์
มีหมวดความรักไหมครับ เอาท่าทาง skincare แล้วกัน
หมวดท่าทาสกินแคร์ซึ่งเดี๋ยวทีมงานเราจะเอาโจทย์ขึ้นมาให้มาร์คดูมาร์คดูโจทย์ตรงนี้นะ
อ๋อโทษทีครับกำลังมันเลย
มาร์คดูโจทย์ตรงนี้นะอ่ะโอเคครับอ่ะพี่จูห้ามดูพี่จูห้ามดูพี่จูห้ามดู
โอ้โหยากมาก ผมเปลี่ยนได้ไหมผมเปลี่ยนได้ไหมผมขอเลือกอันที่อยาก
ข้างล่าง30วินะถ้าสมมติว่าทายแล้วรู้สึกมันตันแล้วข้ามได้
ได้ด้วย ซะด้วย ถูกซะด้วย
ข้ามได้พี่มีเวลาให้30วิสำหรับหนูนะไม่ต้องรีบใจเย็นๆถ้าข้ามได้ข้ามเอาแหละสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะทั้ง3คนพี่มาร์คพร้อมไหมครับพี่มาร์คพร้อมนะพี่มาร์คพร้อมนะทีมงานครับเดี๋ยวออดตรงกลางนิดนึงนะเต็มตัวนะเต็มตัวนะและ
ซะด้วย
เมื่อกี้พี่มาร์คเลือกหมวดท่าทาสกินแคร์นะมาท่าทาสกินแคร์มาเลยฮะเตรียมตัว30วินาที เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ค่ะใกล้ๆนิดหนึ่งถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับ30วิจับเวลาครับเร็วครับท่าอะไรท่าอะไรท่าอะไร ท่าอะไรมันคือท่าอะไรฮะเร็ว ข้ามได้ข้ามนะข้ามได้ไหมข้ามได้ข้ามก่อนครับไปครับคำต่อไปทีมงานจับเวลาด้วยนะทีมงานจับเวลาด้วยนะท่าอะไร ไม่มีคำว่านวดนวดอะไรเขานวดอะไรอยู่ นวดแก้มอยู่ไหนแก้มอยู่บนไหนนวดอะไรเวลาไปร้านนวดอ่ะขอนวดเท้ากับนวด นวดหน้าไปเร็วนวดหน้าเร็ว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  เดี๋ยวหมดเวลาเรื่องเดี๋ยว ไปนึงเมื่อกี้เวลายังไม่หมด <laughs> เอาเวลาหมดพอดีอ่ะต่อเร็วมักตาได้ใช่ไหม ถูกต่อเลยเล่นต่อเลยยังไม่หมดเวลาอะไรเขาทำอะไรกันอยู่ เร็วเร็วเร็ว30วินะ ไม่ใช่ไม่มีคำว่าแก้มครับแต่เขาอะไรเขา เวลาหน้าเรา ภาษาไทย touch up คือเร็วเวลายังซับมีคำว่าซับ ซับไหม ซับเหงื่อหน้าเรามันเงาเงาอ่ะหน้ามันเงามันต้องซับซับ ซับ โอเคหมดเวลาพอดีหมดเวลาพอดีไม่เป็นไรครับคนต่อไป เร็วเร็วเร็ว Chinese ฮ่องกง เอาไต้หวัน เกลียเกลีย you can say เกลียเกลีย เกลียเกลียครีม เกลียครีมลักคิว ลักคิว ลักคิวลักคิวโอเค ประมาณนี้เลย โอเค thank you เดี๋ยวเขาต้องไปมา และท่าอะไรอ่ะ นี่โห เร็วเร็วเร็วหมดเวลายังฮะหมดเวลาแล้วครับผมรวมแล้วทำได้ทั้งหมด3คำ3คะแนน ก็ยากเหมือนกันนะ ยากมันจะแบบ หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ผมได้ไปเท่าไหร่นะสามคะแนนเองเหรอ?